พี่มห้าตีวงเข้าไปอีกขยับเข้าไปอีก ขยับเข้าไปขยับเข้าไปอย่านั่งไกลครู อายครูก็ไม่รู้วิชา เตรียมจดบันทึก วันนี้ครูจะพูดเรื่องโครงสร้างของเสียงให้นักเรียนได้เข้าใจ นะครับมันจะมีโครงสร้างสองโครงสร้าง ที่นักเรียนจะต้องนำไปใช้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ สองโครงสร้าง โครงสร้างที่หนึ่งเรียกว่าโครงสร้าง major scale major scale มันก็จะเป็นกลุ่มเสียง8ตัวนะครับโครงสร้างของมันกูจะใช้ตัวเลข เป็นตัวแทนกลุ่มเสียง major โดยธรรมชาติของเสียงดนตรีสากลที่พวกเราบรรเลงหรือเล่นกันอยู่ตอนนี้ เรื่องโครงสร้างเสียง major กับ minor เนี่ยแหละนะ พูดแค่ชั่วโมงเดียวให้เข้าใจไปตลอดชาติ ถ้าพูดเสร็จแล้วนักเรียนมีความเข้าใจมันก็เอาไปใช้ได้ตลอดเวลา อย่างทำไมครูให้เวลาครูให้เล่นกีตาร์แล้วทำไมต้องให้ไล่เสียงก่อนเล่นให้มันเช็คเสียงมันว่าเสียงมันตรงไหม ถ้าไม่ตรงเราก็ต้อง จูนเสียงใหม่ ตั้งเสียงใหม่ เครื่องหมายที่นักเรียนเห็นอยู่ใต้ตัวเลขพวกนี้ก็คือเครื่องหมายเต็มเสียงนะครับกับครึ่งเสียงเต็มกับครึ่ง นะครับมีอยู่2อย่าง โครงสร้างที่เป็น major scale นั้น เนี่ยครับ โน้ตตัวที่1ไปหาตัวที่2ห่างกัน1เสียง2ไป3ก็1เสียงส่วน3กับ4มันจะให้ห่างกันแค่ครึ่งเสียงบังคับให้ห่างครึ่งเสียง เวลานักเรียนทำรั้วบ้าน เสารั้วอันที่3อันที่4ต้องเอามาชิดกันนิดนึง นะครับต่อไปอันที่4ไปหาอันที่5ก็ห่างกัน1เสียง5กับ6ก็1เสียง6กับ7ก็1เสียง ส่วน7กับ8บังคับให้ห่างกันครึ่งเสียงพอ เวลาเล่นโน้ต เพลงทั่วๆไปมันจะมีเสียงตรงนี้แหละที่มันห่างกันครึ่งเสียงเพลง popular อย่างเช่นบันไดเสียงที่ครูสอนพวกเราเป็นประจำคือบันไดเสียง C major นี่นะครับ มันก็จะเริ่มโน้ตตัว C ใช่ไหมครับตัวแรก กับตัวสุดท้ายก็เป็นตัว C แต่ตัวนี้จะเป็นตัว C เสียงที่สูงขึ้น เหมือนขั้นบันไดเดินขึ้นบ้าน ไปหาตัว D ตัว E ตัว F ตัว G ตัว A ตัว B นะครับครู ทำคลิปตัวนี้เพราะว่าเดี๋ยวครูจะไปลงในกลุ่ม เรียนด้วยเย็นนี้ก็ไปนั่งดู ถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูตรงนี้ นะครับเสียงของธรรมชาติดนตรีสากลตัวโดไปหาตัวเรเนี่ยจะห่างกันหนึ่งเสียง เรกับมีก็ห่างกันหนึ่งเสียง ส่วนมีไปหาฟามันห่างกันครึ่งเสียง ฟาไปหาซอนก็ห่างกันหนึ่งเสียง ซอนไปหาลาก็ห่างกันหนึ่งเสียง ลาไปหาทีก็ห่างกันหนึ่งเสียง และ ทีไปหาโดก็ห่างกันเพียงครึ่งเสียง เวลาเราไล่เสียงจำทำนองมันให้มันได้นะครับ โดเรมีฟา โซลาทีโด เห็นไหมครับเสียงมันจะห่างกัน เสียงตรงที่มันห่างกันครึ่งเสียงมันจะแคบนิดเดียวมันไม่เยอะ โดเรมีฟาโซลาทีโด ให้เป็นทำนองแบบนี้ทำนองเขาเรียกว่าทำนอง major นะครับ อันนี้ครูพูดเรื่อง major นะ ต่อไปครูจะพูดเรื่องของ minor ครูเคยสอนพวกเราไปว่า major เป็นตัวที่หนึ่ง ส่วน minor เป็นตัวที่หก ใช้เครื่องหมายแปลงเสียงเดียวกัน ถ้าโดเรมีฟาโซลาทีโดไม่มี sharp flat ตัวที่ 6 ที่เป็นบันไดเสียง minor มันก็จะไม่มีเครื่องหมายแปลงเสียงเช่นเดียวกัน แต่ถ้าตัวที่ 1 ไม่ใช่ตัว C สมมติว่าครูเปลี่ยนนะครับครูเปลี่ยน เป็นบันไดเสียง G major มันมีเครื่องหมายแปลงเสียงกี่ตัวเครื่องหมายบันไดเสียง G major มีตัวเดียวใช่ไหม ครูก็จะตั้งเสียงตัว G เป็นตัวแรก G A B นะครับอักษร G จะเป็นตัวสุดท้าย แต่ว่าอักษร A จะเป็นตัวแรก แล้วก็ F นะครับ แล้วมีเครื่องหมายแปลงเสียงอยู่ที่ตัว F ใช่ไหมครับ นี่แหละ ฉะนั้น อะไรคือโน้ตตัวที่ 6 ของ G ครับผม ตัวที่ 6 คือ A ใช่ไหมครับ หรือ E A หรือ E
E ครับ
E แสดงว่า บันไดเสียง E minor มันก็ใช้ เครื่องหมายแปลงเสียงตัวเดียวกัน นะครับ เวลาที่เราจะไปสร้างบันไดเสียง E minor เราก็เอา E minor เป็นตัวเริ่มต้น เริ่มตัว E เป็นตัวที่ 1 E F G แล้วก็ไปไหนต่อ A B C D แล้วก็มา E F ต้องเป็น F อะไร F sharp ต่อไป กูจะหาบันไดเสียงตัวใหม่ บันไดเสียง F บันไดเสียง F มีเครื่องหมายแปลงเสียงกี่ตัว กี่ตัว
สอง
7ตัว ไม่ถูก ไม่ถูก
สองครับ
ยังไม่ถูก น้อยกว่านั้นน้อยกว่านั้น
สี่ครับ หนึ่งครับ
1ตัว บันไดเสียง F major เป็นบันไดเสียงที่มีเครื่องหมาย แปลงเสียง1ตัวคือ ตัวอะไรครับ ตัวอะไรนะ
E flat ครับ
E หรือ B
B flat ครับ
E หรือ B
B flat ครับ
B แสดงว่า F major เนี่ย มันจะมีญาติมันตัวที่6คือตัวอะไรครับ ตัวที่6ของ F
D
ตัว D ใช่ไหมครับ แสดงว่า D minor มีเครื่องหมายแปลงเสียงกี่ตัว 1 ตัว เราก็จะเริ่มเอาตัว D เป็นตัวเริ่มต้นก่อน D E F G A B อะไรครับเนี่ย B flat ใช่ไหม C แล้วก็ D นะครับ ต่อไปเอาอีกสักหนึ่งบันไดเสียง เวลาครูให้ไล่เสียงจำเสียงให้ได้นะครับ ว่ามีเสียงอะไรบ้างอยู่ในคีย์ที่เราเล่น บันไดเสียงง่ายๆเลย บันไดเสียงที่พวกเราชอบเล่นคือบันไดเสียง A คอร์ด A บันไดเสียง A เราก็จะเอาตัว A เป็นตัวเริ่มต้น บันไดเสียง A ในวงกลมเนี่ยที่ครูให้นักเรียนได้ลองทำรูป เนี่ยครับ ตรงนี้บันไดเสียง A กี่ sharp เนี่ย3 sharp มีตัวไหนบ้างที่ติด sharp ก็มีตัว F ติด sharp ตัว G ด้วย แล้วก็ตัว C โอเค มีอยู่3ตัว แล้วตัวที่6ของบันไดเสียง A คือบันไดเสียงอะไร F sharp ใช่ไหม แสดงว่า F sharp minor เป็นญาติกับ A เนี่ย เวลาเราเล่นเสียง F sharp minor มันก็ต้องมีโน้ตพวกนี้อยู่ข้างในด้วย เราก็ไล่ F sharp G sharp A B C sharp D E F นะเวลาเราเล่น minor ถ้าเราได้ major เราจะได้ minor โดยอัตโนมัติ โอเค น้องๆม.4 ครูสอนแค่นี้นะครับ สอนแค่นี้เราไม่สอนเยอะ จบ เรื่องบันไดเสียง
ครับผม
ทำนั้นอย่าให้อธิบายโดน
เดี๋ยวงานบนคลิปออก
โน้ตมันมีเสียงสูงกับเสียงต่ำใช่ไหมครับ แล้วมีอะไรอีกครับ คุณสมบัติของโน้ต คุณสมบัติของโน้ตมันมีเสียงสูงกับเสียงต่ำมีอะไรอีก
ตรงกลาง
เสียงสั้นเสียงยาว
เสียงกลาง
มีอะไรอีกครับ มันมีเบากับมีดังใช่ไหมครับ คุณสมบัติของโน้ต อันนี้อยู่ สูงหรือต่ำเนี่ย
สูงครับ
ต่ำบาดปากอยู่ตั้งเส้นหาสูง
ครับ
สูงใช่ไหม แล้วนี่ล่ะ
ต่ำ
ส่วนอันที่บอกสั้นยาวคืออะไรก็คือพวกนี้ ยาวที่สุด ยาวรองลงมา ยาวรองลงมาอีกยาวรองลงไปอีกแล้วก็จนสั้น ตัวที่บอกสั้นยาวคือตัวโน้ตที่เป็นลักษณะพวกนี้ นะครับ ส่วนดังเบาคืออะไรครับ ดังเบามันก็จะมีคำศัพท์พวกนี้ เคยเห็นบ่ เคยเห็นบ่คำศัพท์พวกนี้ อยู่ในเพลงทุกเพลงจะมีคำศัพท์ตัวนี้แหละ หรือแบบนี้ ค่อยๆดังขึ้น หรืออย่างนี้ ค่อยๆเบาลง อันนี้มันจะเป็นเครื่องหมายที่กำกับดังเบา บรรทัด5เส้นบอกสูงกับต่ำส่วนตัวโน้ตพวกนี้บอกความยาวความสั้น ส่วนเพลงมันจะช้าหรือจะเร็วนั้นมันอยู่ตรงนี้ครับ
อยู่ตรงนี้
มันอยู่ที่ตรงนี้เท่ากับ80หรือเท่ากับ120แต่ถ้าเท่ากับ60นักเรียนดูเข็มนาฬิกาของนักเรียนเลย มันจะช้าเข็มนาฬิกาเราเดินช้าความเร็วเพลง60ก็จะช้า80เนี่ยประมาณเพลงชาติไทย นะเพลงชาติไทยจะประมาณ80เพลง120ก็จะสนุกสนาน
โอเค
มีแค่นี้ เรื่องทฤษฎีถ้าเรียนเยอะ จำไม่ได้ก็เอาไปใช้ไม่ได้ เล่นเยอะๆแต่ว่าไม่รู้ที่มาของมันก็ไม่ได้ ดนตรีมันมีอยู่สองส่วน ใครที่ตามไม่ทันเทอมนี้ครูให้ติดศูนย์แน่นอน รับประกันแน่นอน มีแน่วิชาทฤษฎี ทำแบบทดสอบไม่ได้เพราะไม่ใส่ใจ ครับ การเขียนตัวโน้ต ก็ใช้กุญแจซอเป็นหลัก บางเพลงมันจะมีเครื่องหมายแปลงเสียงอยู่ตรงนี้ 2 ตัว คีย์อะไรที่มันมีเครื่องหมายแปลงเสียง2ตัวนักเรียนก็ไปดูนาฬิกาที่ครูบอกเมื่อกี้ นี่นาฬิกาตัว C เป็นตัวเริ่มต้น อันนี้เป็นทางแฟลตอันนี้เป็นทาง sharp C ไป G G ไปอะไรครับ D แล้วก็ไป A ทางนี้ก็จะไป F B flat แล้วก็ E flat เนี่ยเทอมนี้คุณรู้จักแค่3 sharp 3 flat ก็พอแล้ว ปาการ ถ้าเธอนอนอย่างนั้นเธอติดศูนย์กับครูครูจะบอกพ่อเรดาร์เธออย่างนี้แหละว่าเธอจะติดศูนย์ครู เพราะว่าเธอไม่ยอมฟังในสิ่งที่ครูอธิบายเพราะมันเป็นเนื้อหา
ฟังเลย
นะครับ
แปลงเสียงสองตัว
2ตัว คีย์อะไรนะครับ
ดี
คีย์ D เราก็จะเอาโน้ต D เป็นตัวเริ่มต้นโน้ต D อยู่ตรงนี้ ทำไปให้ครบ8ตัว1 2บ่อยตัวฟาหายไปไหนวะ มีโน้ตหายไป2 3 4 5 6 7แล้วก็8โน้ตที่อยู่ในช่องนี้ คือโน้ตตัวอะไรครับ ตัว C ใช่ไหมตัวโด โน้ตที่อยู่ตรงนี้คือเสียง เส้นที่5
ซอฟาครับ
เสียงฟาแสดงว่าโดเรมีเรมีฟาตัวนี้ ติดอะไรครับเนี่ยฟาอะไรเนี่ย
ชาชา
ฟา sharp เรธรรมดามีธรรมดา ต่อไปก็ซอลาทีโดโดเป็นอะไรครับ
เปลี่ยนครับ
โดเป็นอะไรเนี่ยโด sharp ใช่ไหมตัวนี้ก็ต้องเป็นโด sharp แล้วก็เป็นเร อะไรเป็น minor อันนี้ D major เนี่ย อะไรเป็น D minor อะไรเป็น minor ตัวที่6ก็นับไป1 2 3 4 5
ดี
T ภาษาอังกฤษคือ
ดี
D minor มันจะมีโน้ตที่ จับไม่เหมือนกันแค่โน้ตตัวเดียว มาใหม่นะครับ ต่อไปบันไดเสียงทางแฟลต ถ้า key signature มันมีอย่างนี้2แฟลต2แฟลตคือคีย์อะไรลูก2แฟลตคือคีย์อะไร
B flat ครับ
เนี่ยคืออะไรครับ2แฟลต
D
B flat major ก็ตอนตัว B อยู่ตรงไหน อยู่ใต้เส้นน้อย แล้วก็มาเส้นน้อย ใช่ไหมครับ แล้วก็ไปเร มี ฟา ซอน ลา ที ตรงนี้ก็ต้องเป็นแฟลตเพราะว่าเขาบังคับให้มันเป็นแฟลตแล้วใช่ไหม อันนี้ครูไม่ได้ใส่ตรงนี้เพราะว่าครูใส่ข้างหน้าแล้ว ตัวนี้ก็เป็นที โด เร มี มีแฟลตใช่ไหมช่องนี้ เสียงมี ตัวนี้ก็ต้องเป็นมีแฟลตด้วย ทีแฟลตจบ อะไรเป็น minor ของทีแฟลต โน้ตตัวที่6นับไป อะไรครับ G อะไรเนี่ย
ไม่แน่
G minor เท่านั้นเองจบ ข้อสอบกลางภาคครูก็จะถาม major กับ minor ไม่ได้ถามอะไรเยอะมากหรอกแบบทฤษฎีไม่ได้ถามอะไรมากไปดูมา โอเค มีแค่นี้ วันศุกร์ก็ค่อยมาทบทวนกันใหม่
บายฝันดี
ก็ ติดจริงเทอมนี้ติดจริงไม่ได้ติดเล่นเลยหรอกเพราะว่าสอนจริงต้อง
ไปเอาใบลาออกมา
ไปเวลาออก